เดี๋ยวรออาร์มเอาเงินมาก็ไป
ว่าจับ GPS ไป ของป้าผมก็มา
คุณ เร็วมากเลยเนาะ
ว่าบ้านไหนเคยได้เรียนเพื่อมันไป หอดก้อนหมูเห็นว่าสองงานใหญ่ไปบ้านอยู่ยากเลยบัด ยัง
วันนี้พ่อบอกว่ามาเป็นแม่บ้าน
ก็
บ้านนี้เขากับมา
คุณเลือกเก็บของออกจนเบิด
ซื้อเมื่อไหร่
บอกเว้ย
มาตั้งหลาย
มันมาตั้งแต่ปีที่สองเกิด เอาใหม่ ไว้ว่าไง ย้อนสังคมก็ไป ไอ้ นั่น ไม่อยู่ทั้งบ้านหรือยังเดียว ตั้ง300ออกตอนนี้ รู้แล้วไม่ยัง ไม่กลับ บริการของกับไปนั่งเรียน ผมไม่ได้
เป็นสวรรค์ครับเนี่ย
อันนี้คนรู้จัก
น้ำตาล
ไอ้น้ำมือ
น้ำตาลเป็นกาบเป็นกาบอยู่
หรือเอากินนึ่งสาคู่ใส่ม้วน
กินไหมเจ้าเป็นเบาหวานนะ กินบ่เจ้าเห็นของหวานเจ้ารู้สึกอยากบ่
หวานเกิน ก็ได้เป็นดอกประมาณว่าไปเงี้ยวไปแล้วมดว่าไปตอมได้
โอ้
มดว่าไปจอเสียว่าเขาไม่ได้เป็น ให้มดตรวจไม่ได้ต้องให้หมอตรวจเนี่ย
เขาบอกนัดเมื่อไปดู เติมน้ำมันยัง เติมบ่ยืดมันบ่ ร้อยประมาณ100โล
คุณเอากินของผู้เบา
แต่
ของน้องเขาไม่เลย
ตั้งใจมากว่าผู้หัวข่อยเจ็บ
บอกเขาไม่หรอไปเที่ยวฝากให้เพื่อนหน่อย
ปั้นเลย
ขอมา
เขาไปให้เพื่อน
ว่าเนี่ยคือที่เดียวเราได้มันได้รถ500
มึงโมทีคนนี้ซอ เขากินกับเขาได้แล้ว เขาดีใจนะ
เล่าให้เรามา
แม่มันหู
เขาอาบน้ำไหมเนี่ย
คะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ของหน้าพวกขากัน
กับแก่ตัวบางอย่างอีหลันจับอยู่ค่ะ
ไม่หลายคน
ชอบไพ่กับข้าวอ่อนชอบกิน นาย เขาสั่งคือมาก
เออมาจิ้ม
มาชิมเนี่ย
แล้วก็ว่า
เจ้าแม่ของเปลี่ยน
กินให้เขานี่
ว่าอัน
เราต้นก็ดี
ของฝากหลายๆนะ
ตาแซ่บ
มือไม่คว้างหมด
ผู้บ่าวหน่อยซื้อมาให้
รอปอ
บักคัก
บักคัก
ฉันก็คุ้มสอกินดอก พายมะพร้าวอ่อนนะ
ผู้บ่าวน้อย
เก็บ แม่มันเหยียบ
เป็นปรุง
ของสอคือหลายแท้มื้อ
เรื่องของสอบมีกระเป๋าเดียวใบเดียวคือแบบว่าใส่กระเป๋าเอาเสื้อผ้าใส่ข้างในนั่นเอามาเลย
อืม เอาไปซัก
วันสอบเด็กที่ไม่ฟ้าจะ มัน ยังไม่แล้วฟ้าจะ
ให้คนว่า มาถามมาคือว่าคืน เออ
ที่บอกตัวก็แบบต้องมี
เย็น เย็นพ่อ เรื่องที่แล้ว
ให้กินแล้วจ้ะ
<laughs>
พี่น้อง
เอาของเรา
ข้างในต้องมีสตรอเบอรี่แหละ
เอากินคำยังไงมันเป็นตาแซ่บ
เอาเร็ว
แบบรีวิวอาหารดู
อืม
ขอบคุณค่ะ
อื มอืม
อร่อย
อืม
เอารีวิวว่าเป็นยังไง
อร่อยมากเลยนะครับผม
ขอบคุณครับเลย
ทำไหมครับ กัดแล้วไอ้กัดตัว
เอากัดแล้วคือให้กัดต่อแล้วก็เจให้กัดอีกคือเก่า
แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน
จบกันต้องคอยว่าค่ะต้องคอยกันเรา
อืมว่าเบียร์ด้วย
มันก็เป็นแบบนี้แหละใช่
อันนี้แซ่บ
คนว่ามากินสตรอเบอรี่
อะไรนะผม โอ้ยเขาเล่าหน่อยกินได้เลยใช่ปะ
สตรอเบอรี่มีสองร้าน อยู่สารคามก็มีชิ้นละ70 บาท
อืม เอาแล้วกินของต้อง
ขอนแก่นมี
อืม อร่อยกว่านี้ ไม่
<laughs>
อร่อย
อ๋อ ไม่เยี่ยม ในฟุกุเหรอ นี่ไงมันก็คนละชิ้นพอดีเลยบิวตี้ กินสองอันเลย
ขอบคุณค่ะ ทีมเขาเพื่อเยอะยังไม่เจ้า ไม่ได้กินหอยเขา
เรื่องดีนะพี่ ว่า เอาเดียว เดียวตั้งหม้อก่อน ยังงูอย่างเงี้ย
หืม
ไปเดียวไปที่ เออตั้งแบบให้ว่าอะไรเยอะๆฟังข้างนอก กินน้ำเบิดตั้ง
ฮัลโหล
นี่อัพเป็นแบบไหน
เติมน้ำมันบ่นะ
แต่นอนขอนแก่นแล้ววันบ่ไกลบ่
ของผู้ใด บ่ ของ
ผู้เจ้าอะ นอนกับเจ้า ไกลงาน
นอนทัน
อะไร
นี่ของนอนทัน
อันนั้น
อืมมันน้ำตาลเยอะพี่เบล
ของผู้ใด เนี่ย
เอาไปมาเอาทำเลยนี่ใน
นอนทัน
เราจะทัน
เออเออเออ ไปโยนไปหัว
นอน นอนทัน
ร้านค้านี่พี่เดินไปนี่ ออกประตูโค้งก็เลี้ยวซ้ายไปนี่
อันนี้สิวิ่ง20อีก5มื้อ
จ้ะ
แจ็คกี้ล่าจัง
อยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยว
เพราะนั่นบอก
อันเกาล่ามือหนึ่ง
ที่เข้า
อันเกาล่ามือหนึ่งอันเล่นตลกอยู่ไอ้บ่
เดี๋ยวถ้า
อะไร
เดี๋ยวก่อน
เป็น
เออ
โอ้ย
เปลี่ยนเขาเสีย
เจ้าอุ้ยเฮ็ดหยัง
อืม มันเหียใส่เสียกูตัดออกคนนะ
มาก่อนดิเจ็ดให้มา
งานไอ้แจ็คกี้
ฮะ
120ไอ้สิเคลียร์ให้มันจบเลยว่าเออบิ๊ก
เรื่อง
20 ไอ้ก็เอาให้50,000บ่หมด
ว่า เออมาเตะ
ลบ 7เท่ากับ113
บอกอยู่แล้ว
มีบ่หัวหน้าวงไหน
ปาดได้เงินแสนหรอ
คุณน่ะ มีอยู่บ่หัวหน้าวงไหนยัดเยียดเอาเงินให้ลูกน้อง บอกว่าบ่เอาบ่เอาของคนไป
<laughs> เอาโลด
ไอ้ก็อยากเก็บไว้หลายมันอย่างนี้
เพราะเขาบ่อยากเก็บไว้เด้บ่
ย้ำอายใจหลายๆ
เงินทางแถวมันเข้ามาซุมื้อจั่งซี้หั้งสิแบบอยากเอาออก
แต่มันมีเวลาอะไรไอ้มันสิไล่แต่ว่า ปาดแจ็คกี้ได้เงินแสน
แต่พวกข้อยก็อยากเห็นเงินหมู่ข้อยคือกันเนาะ คันมากองอยู่นี่มีแต่เงินหมู่เจ้าเนาะ
อืม
แบกไปแบกมานี่
เออ
เงินผู้อื่นเด้อ
ปีนี้ไอ้บ่ได้ซื้อ
มันบ่
หยังเลยเพราะว่าทั้งเฮ็ดโรงแรมแม่นบ่ คือปีนี้ไล่เด้เออปีนี้ได้ซื้อนะเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปแม่นบ่
ไม่ค่ะ
อันนี้บ่ปีนี้บ่ได้ซื้อหยังอันนี้เดี๋ยวเดือนมีนาก็ต้องเก็บเงินซ้อมแล้วเด้บัดนี้
อืม
ไอ้ก็สิเริ่มตัดชุดเริ่มสั่งของให้ช่างตัดชุดตัดผ้าตัดของไว้เนี่ย ถ้าสั่นมันสิบ่ทัน
เหนียวเหนียว
เอ้ามันก็ต้องเหนียวซั่น
ไดฟุกุ
ชุดก็สิตัดใหม่หมดเลย
เนี่ย มาสิบ่
นนบ่ได้ขายของติ
นี่เบิ่ง อ้าบิวผัวมึงอาบน้ำมันคือเกลี้ยงปื้อไปแต่หอม
หลบรอแม่
อืม
ไม่ในร่างท้องนี่แหละยังไงงานสั่ง มูนามูลู เกาคือ
ไม่เอาตังค์ให้อื่นเติมน้ำมัน
โอ้ยเราให้แล้ว